ก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซียนหวยโนหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมก็ต้อง สวัสดีครับเอาวันนี้เราก็จะมาเบิ่ง เป็นจุดสังเกตท้ายบนท้ายล่างนะครับผมเป็นที่เอื้อนว่าเป็นเทคนิคการสังเกตนี่ก็ว่ากันได้นะครับผมเราก็ มาเบิ่งกันเลยนะครับผมเริ่มเบิ่งตั้งแต่งวด12 กุมภามานะครับผมเป็นต้นไปนะครับผม สังเกตเลขศูนย์เด้อครับพี่น้องสังเกตเลขศูนย์นะครับผม เฮาก็ดึง3ดึง5ดึง6มานะครับผมได้3 5 6นะครับผม3 5 6งวดต่อมามันก็ออก38นะครับผม2ตัวบนนะครับผม2ตัวท้ายก็ออก73นะครับผมก็ติด เลขมันก็ติดไปที่ เลข3นะครับผม สำหรับงวดต่อมานะครับผม งวดต่อมา เบิ่งจากงวดวันที่1มิถุนายนนะครับผม ได้5689นะครับผม5689 5689ก็ติดไปที่เลข9นะครับผม งวดต่อมา16มีนาเลขลามมันก็ออก19นะครับผมติดไปที่เลข9นะครับผม แล้วคำนวณเบิ่งจากงวดวันที่16มีนานะครับผม ได้2349นะครับผมงวดนี้งวดต่อมามันก็บ่ติด2บ่ติด3บ่ติด4งวดนี้หลุดนะครับ แล้วเราไปเบิ่งงวดต่อไปกันเลยนะครับพี่น้อง งวดนี้ได้5กับ7ครับ ได้5กับ7งวดต่อมามันก็ออก87 56ก็ติดทั้ง2ตัวเลยนะครับผมติดทั้ง5ติดทั้ง7นะครับผม เบิ่งจากงวด16เมษายนนะครับผมได้1กับ7นะครับผม1ก็ไปเป็นหลัก10ล่างนะครับผมก็ติดที่เลข1นะครับผม เบิ่งจากงวด2พฤษภาได้1356นะครับผม1356งวดต่อมาก็ออก14นะครับผมติดที่เลข1ตัวเดียวนะครับผมติด14งวดนี้ ได้7ตัวเดียวนะครับผม งวดวันที่1มิถุนายนมันก็ออก292 972ก็ติดไปที่เลข7นะครับผมเป็นหลักติดหลักไปที่หลัก10นะครับผมหลัก10ของงวดวันที่1มิถุนายนนะครับผม แล้วเราก็เบิ่งงวดถัดไปเบิ่งจากงวด1มิถุนายนนะครับผมได้2ตัวเดียว สำหรับงวดนี้ก็หลุดนะครับผม16มิถุนายน ได้5กับ7นะครับผม งวดวันที่1กรกฎาคม มันก็ติด7นะครับผมเลขบนก็ออก17นะครับผมก็ติดไปที่7นะครับผม งวดนี้ ได้7ตัวนี้นะครับผมได้7ตัวเดียวนะครับผม งวดต่อมาก็ออก70นะครับผมก็ติดไปที่เลข7นะครับผม คำนวณจะ งวดวันที่16กันยา16กรกฎาคมนะครับผมขออภัยครับพูดผิด ได้5กับ7นะครับผม งวดวันที่1สิงหามันออก910 261เลขล่างออก69งวดนี้ก็หลุดนะครับผม หลุดเข้าเบิ่งงวดถัดไปเลยนะครับจากงวด1สิงหานะครับผมได้1 2 3 4 7นะครับผม กติดที่2กับ3เลยครับผม งวดต่อมา16สิงหาเลขล่างก็ออก23นะครับผม งวดนี้ได้4ได้4ได้5ได้6นะครับผม ได้4 5 6งวดวันที่1กันยายน ก็ออก75นะครับผมเลขบนออก75ติดไปที่เลข5นะครับผม งวดนี้ ได้2ได้3งวดต่อมา มันก็ติดไปที่เลข3นะครับผม งวด16กันยานี่ก็ออก35บน90ล่างก็ติดไปที่เลข3นะครับผม หาจากงวด16กันยา ได้6 7 9งวด1ตุลาก็เลขบนก็ออก71นะครับผม ออก71ก็ติดไปที่เลข7นะครับผมแล้วเฮามาเบิ่งงวดสำหรับงวดวันที่1ตุลานะครับผม สำหรับงวดวันที่1ตุลา เลขมันบ่มีศูนย์นะครับผม ถ้าว่ามีศูนย์กรณีนี้ก็หมายเหตุนะครับผมกรณีที่ไม่มีศูนย์ให้เอาตัวเดิมงวดที่แล้ว ก็คือ679นะครับผม679นี่ก็ติด7ครับพี่น้องเลขงวดต่อมามันก็ออก72บนนะครับผม38ล่างนะครับผมติดไปที่เลข7นะครับผม สำหรับงวดนี้ก็หลุดนะครับผมได้2กับ6งวดวันที่1พฤศจิกายนมันก็บ่ติด2ติด6นะครับผมก็หลุดนะครับผม หาจากงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับผม ได้3 4 5นะครับผมงวดวันที่16พฤศจิกายนมันก็ออก57นะครับผมก็ติดไปที่เลข5นะครับผม ติดไปที่เลข5นะครับผม เฮามาเบิ่งงวดถัดไปเลยงวดนี้ ได้3นะครับหลุดนะครับผม งวดนี้ได้1กับ1 4 7อันนี้ก็หลุดนะครับผม บัดนี้เฮามาหางวด จากงวดวันที่16ธันวาคมเพื่อจะได้ เลข ของงวดวันที่30ธันวาคมนะครับผมก็ มันก็คือ มีเก้านะครับอยู่ใกล้ศูนย์ตัวเดียวนะครับผม สรุปแล้วนะครับผมงวด30ธันวานี่ เด่นเก้าตัวเดียวครับผมสำหรับการสังเกตของการสังเกตนี้นะครับผม เฮาก็เบิ่งว่ามันมีศูนย์อยู่ตัวเดียวครับพี่น้องใกล้เคียงศูนย์ที่สุดก็คือเก้านะครับผม มันจะอาจจะเป็นไปได้ว่าเลขงวดนี้มันต้องมีติดเก้านะครับผมบ่ติดบนก็ติดล่างนะครับผมเก้าอาจจะมีนะครับผมก็ แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสิ พิจารณาเบิ่งนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม นี่ก็เป็นเพียงการสังเกตนะครับผมก็ จากการ สังเกตเบิ่งแล้วนะครับผม มัน20งวดนี้ มันสิออก เลขที่มันติดศูนย์อย่างเช่น นี่ครับผมอย่างเช่นเก้าจังซี่นะครับผมอันก็สมมุตินะครับผม14งวดแล้วครับพี่น้องออกมา20งวดก็ เริ่มนับตั้งแต่ว่างวดวันที่ 1ขออภัยครับ16กุมภานะครับผมก็ รวม แล้ว จนว่ามาฮอดงวดวันที่16ธันวาคมนี่ก็ เข้า14งวดนะครับผมหลุด6งวดนะครับผมละงวดนี้น่าจะเป็นงวดที่15นะครับผม ก็มันก็คืออยู่แล้วครับพี่น้องเพราะว่า เก้ามันก็หลุดมาหลายงวดแล้วงวดนี้อาจสิมี7มีเก้าก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้มันเด่นให้เด่นเก้าตัวเดียวนะครับผมอันนี้มันก็อ้างจาก เลขสถิติที่มันออกมาแล้วนะครับผมมันบ่แม่นการคำนวณนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมก็เอามานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม มันอาจจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องก็ได้นะครับผมจะหา ไอ้ทริคเล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม บ่มีหยังดอกครับพี่น้องอยากให้พี่น้อง ถืกนะครับผมถืก5บาท10บาทก็ดีนะครับผมว่าแต่ถืกนะครับ อันแนวซื้อ หมด 6-7 พันเลขบ่ใกล้เคียงกันจักเที่ยนี่มันก็โอ้ยเกาหัวหยอกแล้วครับพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมสุดท้ายนี่ก็ต้องลากันไปด้วยคำว่า สวัสดี